สวัสดีครับ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้พบกับช่องศรัณย์ ชาแนล คือเก่าครับผม อยู่คือเก่าครับผม มื้อนี้อยู่กับช่องศรัณย์ ชาแนล ครับ ดีใจหลายครับผม มื้อนี้เอามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเนี่ย รหัสพินครับพี่น้อง สิ่งที่ผมรอคอยมานานครับผม ประมาณสองครั้ง ส่งสองครั้งครับผม ครั้งแรกผมส่งวันที่ 2 มิถุนาครับผม มิถุนา ครบ 21 วัน หรือว่า 3 อาทิตย์ครับผม บ่ได้ ผมก็เลยส่งครั้งที่สองครับผม ครั้งที่สองผมส่งวันที่ 5 กรกฎาคม ที่ 5 กรกฎาคม มื้อนี้ก็จะเป็นวันที่ 15 กรกฎาคมครับผม ก็หลายวันเติบอยู่นะครับเนาะ เกือบ 10 วัน ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สิ่งที่รอคอยครับผม เพื่อนๆ ทุกคน ที่ว่าทำยูทูบครับผม สิ่งนี้ที่รอคอยครับผม มื้อนี้ก็มาฮอดนะครับ มาฮอดมาถึงมือเป็นที่เรียบร้อย ดีใจหลายครับพี่ๆ เพื่อนๆ ครับ เอฟซี สุผู้สุคนนะครับเนาะ ดีใจ เนี่ย ได้มาแล้วครับ หน้าตาเป็นแนวนี้เด้อครับ โอ้ย ดีใจแฮงครับผม เนี่ย สู้มาจักเท่าใดปีแล้วครับ เพื่อสิได้อันนี้มาเนาะครับเนาะ ก็ฝากขอบคุณขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ สุผู้สุคน หรือว่าเอฟซี สุผู้สุคนเด้อครับเด้อ ที่ช่วยไปนำกันนะครับผม ช่วยความสำเร็จ หรือว่าช่วยดูช่วย จักสิเว้าจั่งใดดีนะครับ ดีใจครับผม ดีใจมากๆ ด้วยครับผม มาเป็นที่เรียบร้อยครับ มื้อนี้วันที่ 10 วันจันทร์ที่ 14 ไอ้ แม่นนะครับ ที่ 15 ครับผม มื้อนี้วันจันทร์ที่ 15 กรกฎาคมครับผม ได้มาเป็นที่เรียบร้อย รหัสพินครับผม ส่งสองครั้งเนาะครับ ครั้งแรกผมส่งไป ผมมีแบบอีกอย่างหนึ่งที่จะบอกพี่ๆ เพื่อนๆ นะครับเนาะ สำหรับคนที่ยังบ่ทันได้ขอนะครับเนาะ กำลังจะขอก็คือ บรรทัดที่หนึ่งผมตอนครั้งแรกที่ผมส่งแล้วมันบ่ได้ก็คือผมจะเขียนแค่ภาษาอังกฤษนะครับเนาะ บรรทัดที่หนึ่งใส่ภาษาอังกฤษ แต่บรรทัดที่สองผมบ่ได้ใส่หยังเลยครับ ก็เลยบ่มา ครั้งแรกบ่มา ผมก็เลย ครั้งที่สองผมก็เลยเอาบรรทัดที่สองผมใส่ชื่อเป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยครับ ใส่หมดทุกอย่างเลยครับ 10 วันได้มาแล้วครับผม เนี่ย ดีใจหลายครับผม บ่จักสิเว้าแนวใด <laughs> ขอบบุญขอบคุณอีกครั้งนะครับเด้อ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ มาประสบความสำเร็จแล้วมื้อนี้ครับผม วันจันทร์ที่ 15 กรกฎาคม มาเป็นที่เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็ต้องกรอกส่งพินให้กับ Google AdSense เนาะครับเนาะ ฝากขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ที่เป็นกำลังใจให้ผมครับผม วันนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ดีใจที่ได้อันนี้มาบอกพี่ๆเพื่อนๆ สู่ผู้สู่คนครับผม ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ